สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ตัวไฟเตือนรูปกุญแจตัวนี้นะครับ ในระหว่างที่ ผู้ขับขี่ใช้รถอยู่นะครับ ขับขี่อยู่เนี่ย แล้วเกิดมีไฟตัวนี้กระพริบขึ้นมาเตือนตลอดเลย นะครับ เขาเตือนขึ้น เพื่อจะบอกว่า รีโมท สมาร์ทคีย์ไม่ได้อยู่ใกล้ กับรถและไม่ได้อยู่กับตัวผู้ขับขี่แล้วครับ ข้อควรระวังคือ ห้ามดับเครื่องยนต์เด็ดขาดหรือเตะขาตั้งลง ถ้าเกิดเครื่องยนต์ดับแล้วนะครับ จะไม่สามารถสตาร์ทรถ ได้อีกนะครับ ให้นึกดูดีๆก่อนว่าเราอาจจะลืมรีโมทไว้ที่บ้านหรือว่าวางไว้ที่ไหน แต่นึกไม่ออกก็ไม่ควรที่จะดับเครื่องหรือเตะขาตั้งลงนะครับ รถจักรยานยนต์ Honda รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นพื้นฐานเดียวกันหมดนะครับ ที่ใช้รีโมทสมาร์ทคีย์นะครับ ไฟเตือนรูปกุญแจตัวนี้จะเตือนเหมือนกันทุกรุ่นครับ ไม่ว่าจะคลิก PCX Giorno Lead Scoopy เหมือนกันหมด ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ